รื่องราวของพ่อหนุ่มสุดติ่มที่ถูกตัดสินให้ต้องไปใช้ชีวิตในเรือนจำในอีกหกเดือนข้างหน้าพ่อหนุ่มสุดติ่มก็เลยใช้เวลาที่มีอยู่หกเดือนในการฝึกวิชาวิทยายุทธเพื่อจะเอาไปต่อสู้กับเหล่านักโทษเพราะเรือนจำที่มันจะต้องไปอยู่มีแต่เหล่านักโทษประสาทแดกที่จ้องจะสแวกแกกันทุกวี่ทุกวันเออกูไม่อยากโดนสแวกแกกและเรื่องราวของพ่อหนุ่มสุดติ่มที่พยายามทำทุกทางเพราะไม่อยากโดนสแวกแกกจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีเรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าสแตนเขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สร้างคอนโดขายสร้างบ้านขายและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากส่วนคนนี้ก็คือเมียของบักสแตนเธอมีชื่อว่ามินดี้เธอเป็นเมียที่สุดแสนจะน่ารักและก็รักบักสแตนมากกว่าใครในโลกใบนี้และมันก็แน่นอนว่าไอ้สองตัวนี้ก็คือพระเอกและนางเอกของเราเพราะสแวกแกกันมานานหลายปีเออถ้าสแวกแกกันแบบนี้ยังไงก็ได้เป็นพระเอกนางเอกแน่นอนแต่ความสุขของพระเอกก็ต้องหมดลงเพราะจู่ๆมันก็โดนรวบในข้อหาคดีฉ้อโกงจากการหลอกลวงชาวบ้านชาวเมืองให้ซื้อคอนโดในราคาที่โคตร